จริงๆแล้ว พี่นี่ ก็คือบักเงาะป่าบาใบคนนั้นนั่นเองรจนา
ฮะ
โอ้ย
เดี๋ยว
พระธิดา พระธิดาปอบเข่าติไหมคะ
เกิดอีหยังขึ้นพระธิดา
เป็นอย่างรจนา
ไม่งอตอดแต่พระธิดาจะเป็นอย่าง
เสียงไงว่าเสียงเกิดขึ้นไหมครับพระธิดา
แม่ซีแม่โย
อันใดพระธิดา
ไอ้งอคือหล่อแท้
ว่าหันปัดว่าบอมาเข้าอยู่
คัน
รจนา พี่เองจำว่าได้ตีไอ้เงาะนะแม่
คือตาถึงของแท้
แม่นอีหลีบ่
จับเบิ้งบ่เสื้อน่ะนะ
เอา
ให้จับพี่ดีบ่
จับแขนนี่
ไอ้งอ
โอ้ย
โอ้
เอา
โอ้ยเนาะ
รู้สึกว่าสิเรื่องมือซะละเกิดเป็นพระธิดา
กระจักล่ะกระจับแต่ของเจ้าของ
ซ้ำกันบ่
จำพี่ได้ไปบัดนี้รจนา
น้อยกว่า
โอ้ย โอ้ยเนาะ แม่ป้า
อันไหนล่ะ
เขาบ่เสื้อว่า นี่คือสังท่องรถจะเอ้ยยังก็เงาะปลาอีหลีเด่นน่ะ เป็นหยังเขาคือบ่เสื้อ
ผัวรจนาอีหลีปะเนี่ย
เออนี่มาข้อนี่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
เอา
เอา
ผู้ใดอีกบัดนี้เนี่ย
หน้าคือแม่งละง่ำนี่มึงสิมากอดอหย่างกับไอ้สังทองของฉัน
ไป
ผู้ใดนี่
เดี๋ยวพูด
ฮานี่แหม
ผู้ใดนี่
อีดอกทอง
โอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้ผัวกู
แม่ผู้ใดเหรอแม่ป้า
อันนี้ตัวปลอม อันนี้รถจะหน้าตัวปลอม
เอา
รจนาตัวปลอม
โอ๊ยมึงโมแมนรจนา
เป็นหยัง
ไม่ยังล่ะ
มึงโสระยามายองยองตัวนี้
โอ้ย
มึงอะไรตัวปอบอี
จะมาทิ้งเพียงกูอีแหล่ๆนากันแหล่
แม่ป้ามาซอยกันทำไมแม่ป้า
ลงไปเลย
หยุดเดี๋ยวนี้อีดอกทอง
เอา
อันนี้ผัวกู
เดี๋ยว
ไอ้สังทองของฉัน
ตำรวจกระเทย
ฮะ
อันนี้ของฉัน
เดี๋ยว
ของฉัน
รจนาคนไหนนี่บ้านหลายแถวบ้านนี้เมื่อนี่
เอา เอาอีนี่คือเหรียญใหญ่แท้
อีเปียดมึงเขาตกไป
ของฉัน
ผู้ใด
ฟังหนึ่งหมุนฟังหนึ่งอีขี่ขาเนี่ยกันเลย
เอา
เอานอกแกกลับมาติ
มึงได้ค่าจ้างหลายกว่ากูอยู่บ่เนี่ยได้จังไรเนี่ย
ตบปากสังท่องจากบาทซะเนาะ
เดี๋ยว
เอารจนาคือหลายอันแต่เพคะ
เดี๋ยว ถามเนี่ยว่ารจนาทั้งเบิดบ่เนี่ยมาทำกันหลายๆคนเนี่ย
นี่รจนาไอ้
รจนาทั้งเบิดเลยจ้ะ
โอ้
ว้าย
โอ้ เดี๋ยว
เอาอีนี่แม่
จำได้ไหมไอ้มันจำได้ไหม
หยุด
เป็นทรงลึงๆอยู่
นี่พวกท่านปิดไผกัน
โอ้
จะกล้าขึ้นมาเหยียบเฮี้ยนเสียบซานของรจนา
เฮานี่รจนาเฮานี่รจนาตัวจริง
เนี่ยตัวจริงยุเพีย
สร้างกล้าว่ารจนาแท้
รจนาผู้นั้นคือจังส่ง
เพียตัวจริงยุเพียค่ะ
ฮะ
พี่ตัวจริงยืนพึ่งบึ้งอยู่พี่
ผู้ใดตัวจริงประเทศนี้แม่ป้ามาเบิ่งซอยกันได้ไหม
กูก็สับสนแต่เพื่อนเป็นรจนาโตแท้
ไอ้มานี่
หยุดเดี๋ยวนี้
อีผีคบใส่มันเองถึงมาเป็นรจนาอยู่นี่
เอา เวียงนาลืมม่อนกับมาเตีย
เวียง
บออยากตายมาลงเฮือนกูไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หนีแน่
เอา
มึงจะมาบอกกูนี้จังไหน
รจนาซอยไอ้เนี่ย
อีป้าซัวๆสองคนนี่คือกัน
รจนา
อีหยัง
ลำเลืองสังทองรจนานั่งพันธุราชมาอย่างนี้
พันธุรัตน์แม่มึงติ
ฮะ
มึงก็หูตัวว่ากูมาอีพี่นี่กูมาเป็นอย่าง
เวียง ใจ
เวียงก็เป็นอยู่
มาเป็นอย่าง
พวกเจ้าก็หูอยู่แก้อกแก้ใจหูจักข่อยเถียงหัวหน้าเป็นอยู่พวกเจ้าเป็นเคยคนซุ่มนี่มาเป็นแทนข่อย
รถ
เอา
คือบ่ให้เกียรติข่อยแน่
เบิ่งเอาอายด้วยรถเอ้ย
เมียส่งคนเขาใต้ทิศก้อนผมดิเขาไม่ได้บอกตี
สองบทก็สร้างแล้วข่อยมาเคลียร์กับหัวหน้า3 มื้อ 4 มื้อแล้วแม่ไม่ใช่กอกับหูไปยังคือเฮ็ดจังซี่
เขาเล่นฉากรจนาอยู่ป่าเขาจะเสือแขนกระบอกเขาบ่ได้ใส่เพชรคือโอ้ยบังไฟคือมึงอีสันดาน
ก็สร้างแล้ว ข่อยอยากมาเป็นรถจะหน้าแม่มึงสิหนีบ่หนี
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเอาอายเนี่ยร
ไอ้อย่าไปใกล้มัน ไอ้สังทองอย่าไปใกล้มัน
ถ
อีไหนอยากตาย มึงมาเคลียร์กับกู ข่อยอยากตายลองเฮียนกูไป
ไปน้องละ
พวกเขาไปจับมันไว้
ว้า ว้า
ไปแล้วดิ
ว้า
มึงมาอยากตายมาหากูบักนั่น มานี่
ฮะ
โอ้ย
ให้ไอไปหาอีดีบ่เวียง
มานี่
โอ้ยเนาะ
อย่าไปได้พี่สังทอง
ป้าโทษ
โอ้ยรถก็ได้
ใช่ละหัวหน้าไปใช่ละ
นอนลงเดี๋ยวนี้อีรจนา
นอนลงเดี๋ยวนี้ นอนลงเดี๋ยวนี้
อีรจนาอีจองหอง
เดี๋ยว
กูว่าเป็นโรจนะ
เอาบ่โอ้
มึงไม่เป็นแหม
คนโอ้ รจนามึงมานี่
เอามันลงมา
เดี๋ยว เอาไม่ยังบ้านนี่ไม่ยังบ้านนี่ตีนสินแล้วแหม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ตัวมัน
เดี๋ยวนางเอกเพียงเดี๋ยว บอกมานี่ก่อน มานี่ก่อน
จะเห็ดเวียงถอ
มานี่ก่อน
ย่านเวียงย่านฟิกโลนเวียงว่าเป็นอะไรวะสัน
เป็นยังคือที่ว่าอยากเป็นเลยนี่ เอาไม่มาให้เรา เป็นยังคือว่าอยากเป็น
เขาตีข่อย
ผมตีกันสิเป็นอย่างว่าจักสมบัติสมบัติตัว
ให้ข่อยไปแต่งงามๆซะพอข่อยบ่เป็นหรอกเขาเป็นรถ
เอานี่บ่งามสิ มันงามแล้ว
มันร่วมข่อยไหม
หัวหน้ามาครับ
ได้ล่ะ
เพิ่นมาอยู่ดิสิให้เราเป็นนางเอกซะบ่ไฟต่อไปแล้วว่ะ
คนหนามามาตกลงกันนะเอาจะได้กันเนี่ยนี่
ก็จังสันได้แม่เนาะ มาเคลียร์กันน่ะ
เออมันเลือกเพื่อนผู้เป็นบอสนะ
นี่หัวหน้ามาแล้วนี่
พอบายุเจ้าก็เว้าแทนกันน่ะเจ้าบ่ได้ยินติข่อยเว้าเมื่อนั่น
ผู้ใดเป็นรจนาแท้อยู่เนี่ย
ยังครับ
ข่อยมาขอเป็นรจนาเจ้าคือบ่ให้เกียรติข่อยแหน่ซุมื้อนี้คือสิได้เป็น
ยังก็รถไถหน้าวะเถอะ
รจนา
โรจนะ ป้าหมุกมาหลายเถอะลูก
ว่าเดี๋ยว
โอ้ย
ผู้ใดยกไก่ยายซีนี่เป็นเบิด
เขาเป็นมาก่อนครับเขาก็เลยได้เป็นตัวสันเด้
เอา ก็บ่แล้วตนขอเนี่ยติบ่ได้มาหลายอีพี่เขานี่แม่เขาก็มาแม่
กันนั่นละอีพี่แรกเขาก็เป็นแล้วแล้วอีพี่ต่อๆไปนะแม่ใครมาเจ้ามาแต่ที่แรกเจ้าได้เป็นได้เบี้ย
แมน
ก็คือบ่เคลียร์แต่แรกเท่านั้นน่ะ
เอากระเจ้าบ่มาแม่
เอาก็บอกข่อยก้อนที่เกินมากก็ได้ตัวให้ข่อยแต่งคือหมู่ก็ได้
เอาทีเอาบ่เอาอยู่นี่บ่มีผู้ใดบอกเจ้าเลย
บ่มีไผบอก
บอกกับบอกเถอะเนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ไม่หยังล่ะ
ผู้ชาย
เดี๋ยว
หล่อมาใหม่เตี่ย
สังทอง สังทอง โอ้ยบักปอบมึง
ฮะ
มึงเป็นพระเอกแม่
พระเอกตีโอ้ยตายแล้ว
แม่นแม่น
แม่ตี
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
หล่อคือเขาไอ้ติงลี่
คือเป็นจังซั่น
สวง
เบื้องหน้ารจนา
ตัวเองอ่ะ
เจ้าสวงบ่
เห็นบักติงลี่กับซ้ำนี่
กูก็เครียดอยู่เนี่ยเป็นยังจะว่าให้กูแต่งยิ่งนะเมื่อเดียว
มากับมูครับมากับมู
มากับมูเฮ้ยกระตากเนี่ย จะของ
บิน บิน
จะของซื้อ
บิน บิน
จะของซื้อยัง
บิน ลูกเป็นเบาเราได้หลา
เป็นบ้าจังไหน
ลูกเป็นเบาเราได้
ถ้าก็เป็นสาวต้องแม่ แม่ จำหนูมาได้ตีแบบพ่อกันอยู่หน้าห้านน่ะนะแม่
โอ้ยอีนี่แม่
เอาหนูก็ยักซื้อลูกสิ้นป้อนแม่ยักใส่ปากให้แม่ยุ่นเด้
อีห่ามึงคนหลงคนไหลแม่
โอ้ย
มึงบอกยังตายน้ำนี่แม่
หนังนอกบัด
คนละสิหัวกูเป็นหยังขนาด
ตาหักเนาะ จะขวาง
บอกตั้งเว่านี่เป็นน้ำกันเวิร์ดตัว
ไม่ใช่หลอดบ้านข้อที่มาได้
ว่าหันคือเห็นแย่งกันอยู่ว่าหันแย่งผู้นี้เด้
คู่กันบ่
สังสัง สัง รถจะได้หลังว่าเอาแต่คนเลยตี
บ่เนี่ยมากูนี่มาไหมเนี่ย เป็นจะ
เดี๋ยว ผัวข่อย
เอา
อุ้ย
เอา
โอ้ยเนาะ
ผัวข่อย
กูว่าละตัวกูว่าละตัวกูว่าละตัว
ผัวเจ้าของตี
แม่นครับผัวข่อยครับ
เจ้าของก็เคยเป็นผัวเขาอยู่ดี
ไป
คือบางสัตว์นะ
ติงลี่ แต่กี้เขาก็คิดกับเจ้าของอยู่เด้
โอ้ยเศร้าแน่นอน
โอ้แมน แต่กี้คิดอีหลี
โอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวบางหนาก็มันเคียง
มันสิเป็นหยังกันตามกูยอมแพ้ผู้เดียว
หลอด เป็นมาขึ้นกับเศร้าทะใหญ่ว่านั่น
ไว้ลูกไก่ไงเราละที่กูเป็นซา ลูกกูไงเบิ้ลละแม่
บ่มันเกียงกินเกียงกินไม่ได้ปรุงตีมันนี่
เฮ้ย ตะกี้บอกกับบอกนะซีด้ากูมักอีหลีหนนะแต่ว่ากูแพ้เขา
แพ้ผู้ไหน
แพ้อีท้องใบ
โอ้ โง่มาแดนเก่า
บัดใด
เอา
เราเถ่าหาเรามีเงินหลายไหมห่วย
มึงสิเอาเขาอยู่ติดเซตบิดที่บ่
บ่สู่ดอก
สามคนได้บ่
สู่เจท่องใบบ่ได้ดอก
เอาดีๆ
แม่ก็จะต่างสิ
เอาสิ
เอาจังใดแม่
เขาเอากันแล้ว มึงเอาหัวหน้ามากเลยตัว
พ่อจ๋า
โอ้ย
ใดๆเขาก็
จบเรื่องแล้วเนาะครับเนาะ
จบเรื่อง
จบเรื่องแล้วเนาะ
เอ้า ชุดไทยมึงต้องเอากันกับเขาแหม
แม่นในเรื่องมันเป็นจังซี่เขาเขียนมาเด้มา จังใดไอ้กัด
หัวจนเจ็บเกี่ยมเบิด
มา
มาจากไหนตกลงบ่
ความจริงก็คือความจริงนั่นละมา
ลูกก็ใหญ่แล้วแหละ
ตะกี้น่ะนะ
เตยล่าแม่
เขาอาบน้ำน้ำกันอยู่ได้มา
โอ้ยอาบน้ำกันตอนไหน
อาบน้ำน้ำกันสอง
ใหญ่มามาไทยข่อยไปใหญ่
โอ้ย
แล้ว
ฉันประกันระดับและลวงดอกกับมาผู้ไส้น่ะ
เฮ็ดส่งอายคืออยู่หน้าเวทีบัดไปหลังเวทีไปน้ำกันดีดี
โอ้ย
กระไผ่กระไผ่กระไผ่
เนี่ยสองคนนี่แหล้ว
เขากับไปยุ่นลาเนาะ
ไปน้ำงานนี่ถือคู่อาบน้ำน้ำหลังกันสองคนอำลำอำลำ
เพราะเป็นผู้นี้
ความจริงเปิดเผยโลดมากเนาะ
ผู้หนึงอีก
ไผอีก
อีนางเล็กเด้
โอ้ยไผล่ะ
อีนางเล็กแหม่
มันเป็นไผล่ะ
แม่บักต้าแหม่
แม่บัก
แม่มักต้านี่ผู้ใด
แทบบันคอเด้ติงลี่
ให้บ้านไหนอยู่เนี่ย
มึงรู้จักบ่
รักนะ
มึงรู้จักอีนางเล็กบ่
เล็กเล็กแม่ไอ้บินนั่น
เฮ้ยไผเมียไผอยู่เนี่ยตัวบอกมาดีๆดู
แม่เจ้าแม่
ลูกแม่เฒ่าได้น่ะน่ะ
แม่
เอา
แม่เมียเฮาได้น่ะ
แม่เมียมึงติ
บ่
เอ้ยบักทิพย์นะแม่
เอ้ยบักทิพย์
แม่น
โอ้ยบ่แม่นเมียบ่แม่นเมีย
ว่าแม่นเมียอีหลีนี่
ลูกแม่เฒ่าลูกแม่เฒ่า
ข้าพเจ้าขอสาบาน
สาบานเลยนั่นลูกแม่เฒ่า
ลูกแม่เฒ่าในไผ่
โอ้ยยังโง่เลยถอดลูกไปถอดกับลูกแม่มันน่ะ เอาสู้ๆในนักแสดงกันแล้วกันค่ะวันนี้พ่อหอมปากหอมคอพ่อได้ยิ้มพ่อได้หัว
ครับผม
ดีพอดีก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานจากของน้องพ่อหลอดเนาะวันนี้เนาะ
แมนมีแต่ลูกแต่เต่ามีแต่ลูกแต่หลาน
ค่ะ
ครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานศิลปินผู้ไทยมือนี้พี่น้องให้กำลังใจนับหลายๆนับประวาสิเป็นแฟนคลับทั้งในประเทศและต่างประเทศ
แม่นค่ะ
มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ เอาให้หัวหน้ามากขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจที่ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชม
ค่ะ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดของศิลปินผู้ไทย EP ที่
14
14 เอาหัวหน้ามาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับผม
ครับผม บางวสินนะครับกับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับผมที่ซอยนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับขอบพระปิดกำลังใจนะครับให้กับทีมงานศิลปินผู้ไทยในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับจากพ่อแม่พี่น้องบ้านฮักทุกๆบ้านฮักนะครับที่มอบให้กับศิลปินนะครับให้ศิลปินได้ ต่อยอดนะครับมีความสุขนะครับผม
เพราะว่าอีพีต่อไปพี่น้องคงสนับสนุน
ครับ
ศิลปินผู้ไทยหลายค่ะก็นี่ก็แล้ว
ครับผม
อันนี้มายิ้มมาหัวมามวนมาซื้อน้ำกันกับทีมงานของเรา
ครับ
อันนี้คือน้อยจากหัวหน้ามาก
อีพีนี่แปลกบอ
บ่แปลก
เป็นยังมาปอกแปก
เนี่ยก็
อีพี่นี่แปลกบอ
โอ้แปลก
เออ
ปอกแปลกปุ่นปอกแปลกนะญี่ปุ่น เอ้าเสียหรอวะเอาไปลูกสิบัดนี้
ไปเยี่ยว
คันอีพี่นี่แปลก
ค่ะ
พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ
ครับผม
ครับผม EP ต่อๆไปอยากเบิ่งแบบใดรูปแบบใดครับทางทีมงานก็สิคัดสรรให้กับพี่น้อง
ครับ
EP ต่อไปจะให้พอวี่นี่แต่งเป็นอาจารย์สุริยนต์สุนทยา คือสิคือกันคักสนอก
เออ
สบายสิคือว่าพอ
คือตัวเนาะเฮ็ดทรงผมทรงไหนคือ
ทรงผมบอบบังหน้าบังตาข้างหนึ่ง
พี่น้องอยากเห็นอีหยังก็คือเม่นมาเนาะคอมเมนต์มา
แมน
ว่าอยากเห็นศิลปินท่านใดเฮ็ดจังใดนะครับ นี่ก็คือศิลปินผู้ไทยมวลวอเศร้า
ครับ
นะครับให้เป็นความมวลความซืนแก่พี่น้องเฮาที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
นะครับให้มวลให้ซื้อน้ำกันตลอดไป
แม่นค่ะ
แมนตัว
นี่เป็นการแสดงถึงว่าความสามารถของศิลปินของเขาว่าสามารถเล่นในทุกตัวไปยิ่งกันได้ภาษาก็ได้
เออ
คือความสามารถของแสดงเรามีมากมายอยากมาช่วยพี่น้องทั้งบ้านเมือง
แม่น
ครับ
อันนี้ก็ฝากพี่น้องซอยเคียซอยดันซอยสนับสนุนทีมงานศิลปินภูไทยและก็ศิลปินที่สังกัดศิลปินภูไทยทุกท่านพระเอกนางเอกทุกคนเลยนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆกันแล้วกันค่ะ
โอ้ยนอกจากเฝ้าไปยังดอกซีเลย
ไม่ได้กินเหล้าสักนิดมื้อนี้
เอาเดี๋ยวคนหนามากสีเลียงดอกเลิกจากงาน
ครับเฮามา
ขอบคุณทีมงานของแฟนคลับของเจซีน้ำ
ครับ
แฟนคลับของพระเอกเอิร์ธ
คอย คอยไม่มีแฟนบ้านหักเลย
เจ้าพ่อบ้านหัก
คอยมีแต่บ้านสั่ง
ไปบ้านเจ้าไฟใหม่ผมเห็น
วันนี้ขอบคุณไปยัง FC ทุกบ้าน
ครับ
ทุกคนกันแล้วกันขอบคุณบริษัทผู้สนับสนุนเอาดู
แมนบว่าสิเป็นทางด้านปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกกระสอบขาวคาดแดง
ครับ
ปลากระป๋องตาโรซ่าคอฟฟี่ดีมี่เติมเต็มความอร่อยอร่อยในกาแฟถ้วยโปรดของคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วกับเครื่องดื่มคิวมินซี
ค่ะ
ดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันปลากระป๋องตาโรซ่า ของโปรดประโยชน์เยอะคูบ้านคูขั้วควบแสบควบนัวต้อง
ปลากระป๋อง
นำปลาร้าตาวีระพงษ์
แมนค่ะแซ่บนัว
แสบนัวไหล
ใส่หลายเข้มค่ะพี่น้อง
ไหวบ่ใส่หลายแสบหลาย
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมไลฟ์สดจากอุบลราชธานีเอเย่นแซกโซโฟนจากอุบลราชธานีค่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์นักดนตรีจากทีมงานศิลปินผู้ไทย
ครับ
ศิลปินผู้ไทย
สมทุกเพลงค่ะไม่ต้องห่วงครับ
มือกลองมือกลองที่สม
เมื่อกวางพลกรมันให้มันว่ามันไม่ได้หรอก
มือกีตาร์สมบ่มือกีตาร์
ฮะ
มือกีตาร์สมบ่
มือกีตาร์เล่นดีทุกคอร์ดทุกเป๊ะมาก
เออเดี๋ยว
สมเนี่ยนะคีย์บอร์ดก็เคียงเป้าแหละ
เออ
มันยุ่งมันย่อยใช้กันอยู่แต่ว่าควงอย่างใช้กันพวกคุณกันเลยเอ้ามาจะนึกไปหนาส่งพี่ส่งน้องเตยหน้าบนมวลส่งพี่ส่งน้องขอนอนกันแล้วกันค่ะ
ครับผม
เริ่มต้นดีหัวหน้ามาก
มันมาก
เขาว่าอยากเห็นอันแต่งคือหมูอยู่แต่โอ้ยบ่แต่งละ
แต่ว่าอีพี่หนาคือที่ว่าสิบรอดดอก
สิแต่งผู้เดียว
แม่น
ว่ายันงำเล็กน้อยมาสั่น
โอ้
อุปา
แบบนั้น
เออหน้าเพิ่นหวานดิ
โอ้มันใจปานนั้น
โอ้ยหวานจ้วยจ้วย
อีหลีเนี่ย
โดย
โอ้ยหวานไปได้กับยังแผ่ผู้นึงอีก
เอาเนอะ
ผู้ใด
ผู้นั้นปานบักเผา
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใด
ค่อยนี่
โอ้